ก็เอาข้าวกบ อากาศร้อนซะเหลือเกิน แสบคอ ตั้งไรต้องเอาเอาเอาโทรศัพท์ หนูเป็นสะใภ้สมุทรปราการมีบ้านอยู่ที่สมุทรปราการแต่ไปอยู่ไม่ได้เพราะว่าไม่มีงานทำหรือต้องออกมาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกอ้าวเหรอพี่สุ่มก็อยู่สมุทรปราการนะอยู่บางพลีสมุทรปราการก่อนที่พี่สุ่มจะมาอยู่นี่น้องๆก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะขอบคุณสติกเกอร์ค่ะเจ๊พรจ๋าขอบคุณค่ะเอาขึ้นเดี๋ยวมาไว้เมื่อมาจะใส่มาเอาอย่างของอย่างอ๋อหมกปลาก็จะสุกแล้วล่ะสุกแล้วพี่สุ่มก็จะเก็บไว้ไว้ถ้าไปเพ่นจักหันไหมจ๊ะพี่สุ่มมาอยู่บ้านพี่สุ่มยังต้องไปหาหมอที่ศิริราชอยู่นะเพื่อนๆพี่สุ่มจะมีนัดที่ศิริราชทุกปีปีละหนึ่งครั้งถึงพี่สุ่มจะรักษาโรคทั่วไปด้วยบัตรพี่สุ่มต้องย้ายสิทธิ์บัตรทองของพี่สุ่มมาที่บ้านเกิดเนี่ยแหละที่อุทุมพรเนี่ยแต่สิทธิ์ของพี่สุ่มเนี่ยมันเป็นเขตรอยต่อจะไปที่หาหมอที่ที่ตัวจังหวัดก็ได้ที่โรงพยาบาลตัวจังหวัดก็ได้โรงพยาบาลศรีสะเกษหรือโรงพยาบาลที่อุทุมพรก็ได้เพราะเพราะบ้านพี่สุ่มมันเขตรอยต่อมันจะไปอุทุมพรก็ได้ศรีสะเกษก็ได้อยู่ในสิทธิ์บัตรทองอ่ะทีนี้พี่สุ่มต้องย้ายสิทธิ์จากบางพลีมาลงอยู่บัตรบ้านเกิดตัวเองอ่ะตอนตอนพี่สุ่มไปอยู่บางพลีพี่สุ่มย้ายสิทธิ์บัตรทองไปอยู่นู่นพูดคุยให้ฟังเนาะพูดคุยสัพเพเหระให้ฟังโอ้ยเจ็บคอมากเลยสงสัยเมื่อวานเนี่ยสุ่มกินน้ำเย็นแล้วอากาศมันร้อนจัดแล้วก็กินน้ำเย็นจัดอ่ะหรือแสบคอเจ็บคอเจ็บคอขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจค่ะขอบคุณมากมายที่เข้ามาพูดคุยเนาะ เนี่ยยายสุ่มปัญหาในเครื่องเนี้ย ถ่ายคลิปไม่ได้เลยอากาศมันร้อน เครื่องมันร้อนอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ยายสุ่มไม่ได้เล่นอะไรมันเลยนะ เครื่องนี้ยายสุ่มเอาไว้รอถ่ายคลิปอย่างเดียว ถ่ายคลิปอย่างเดียว หรือไม่ก็เอาเครื่องนี้ถ่าย ถ่ายคลิป แต่ไอ้เครื่องนี้ไม่ถ่าย ไอ้เครื่องที่ไลฟ์นี่ไว้ไลฟ์อย่างเดียว ไม่ค่อยได้เอา ไม่ได้ค่อยได้เอา เอาถ่ายคลิป ถ่ายไม่ได้มันเบลอ โอ้ยเล็บก็ดูไม่ได้เลย วันวันจกแต่ขี้ดิน ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจที่อยู่ด้วยตอนนี้เด้อจากขอบคุณสองล้านดวงใจค่ะ เสียงยายสุ่มก็จะแห่ๆแห้งๆหน่อยเนาะ รอไปวัด รอก็ต้องไปต้องบ่ายสองนู่นแหละมั้ง คิดว่า ตอนนี้เขาคนเฒ่าคนแก่หรือคนหนุ่มคนอะไรก็คงอยู่วัดเต็มแหละ รอ อยู่รอ เณรที่เขาแห่เณรไปบินไปแห่เณรไป ไปบอกบุญมั้ง มาจากนู่นอยู่ตัวตัวอำเภอนู่น ที่วัดประชานิมิตรที่อุทุมพร เขาจะแห่กลับมาที่บ้านแล้วก็จะมาแห่นาคจริงๆอะนาคเณรอะ บ่ายสองมีรถแห่มามาชมนะกับยายสุ่มเด้อยายสุ่มจะไลฟ์สดให้ให้ชมบรรยากาศ แห่ รถแห่บรรยากาศรถแห่ เอาเอาเอาน้องจ๋าดูนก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  ดูนกดูนก นกอะไรอ่ะเจ๊เจ๊เวทเนี่ย เพื่อนรถอะไรอ่ะรถอะไร นกตัวเล็กๆอ่ะเพื่อนจ๋าเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมเห็นนกตัวเล็กๆไหมน่ะ เอ้าไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสามล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณสามล้านดวงใจนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณที่ยัง